ค่ะพบกันอีกแล้วนะคะพอลีน่าชุมพวงนะคะส่งทั่วไทยนะคะ วันนี้ก็มาติดตามผลงานส้มแดงนะคะ บ้านป้าตุ้ยเอ่ยสวนป้าตุ้ยค่ะสวนป้าตุ้ยสวนแตงนี่รุ่นที่เท่าไหร่ป้าตุ้ยรุ่นที่เท่าไหร่
ที่ใช้โสมแดงรุ่นที่สอง
จ้ะ รุ่นที่สองที่ใช้โสมแดงของเราค่ะ ท่านบอกว่าประทับใจมาก แต่เราก็ยังจะมาขายขยายตลาดและขยายธุรกิจของเราต่อเนื่องเนาะค่ะเนาะให้ชาวสวน แตงนะคะเนาะที่ ขาดทุน แต่เราจะมาช่วยให้ลดต้นทุน เพิ่มพูนผลผลิตนะคะ ที่เหมือนป้าตุ้ยประทับใจนะคะ วันที่เท่าไหร่เดี๋ยวจะแจ้งมาอีกทีนะคะ ทุกท่านนะคะป้าตุ้ยถ้าน้องมาเปิดตัวป้าตุ้ยไปเป็นวิทยากรได้ไหมคะ โอเคไหม
โอเค
โอเคโอ้โหเยี่ยมมากเลยค่ะนะคะขอบคุณป้าตุ้ยล่วงหน้าเนาะค่ะ
ไปกันแล้วแต่เธอเด้อ
ขอบคุณค่ะ
ไปบ่ไปกันแล้ว